คุณจะเป็นได้เท่าที่คุณคิด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะบอสหนิงส่งออกตลาด อี ยู นะคะ วันนี้บอสหนิงมาเล่าเอ่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกๆคนฟังนะคะสำหรับใครที่เป็นกลุ่มเกษตรกรนะคะ ที่มีแปลงผักที่มีแปลงพริกนะคะข่าตะไคร้มะกรูดนะคะ ซึ่งเป็นแปลงจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราปลูกในสวน สองสาม ต้นแบบนั้นไม่ใช่นะคะ สิ่งที่บอสหนิงกำลังพูดถึงนั่นก็คือการเป็นแปลงผักของกลุ่มเกษตรกรจริงๆนะคะ ที่มีรายชื่อนะคะ ร่วมอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ หรือว่าเป็นแปลงเกษตรนะคะ ที่เข้าร่วมโปรเจกต์หรือว่าโครงการที่รัฐบาลได้มีการสนับสนุนจริงๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นพริกประมาณ สิบ ไร่ ยี่สิบ ไร่ประมาณนี้นะคะ เราก็ยินดีที่จะซื้อนะคะวัตถุดิบจากคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีโรงแพ็คเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลย แล้วก็โรงแพ็คนี้ก็จะเป็นโรงแพ็คสำหรับการบรรจุแพ็คนะคะสำหรับเพื่อสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรแล้วก็วิสาหกิจชุมชน รวมถึงไปถึงงานวิจัยต่างๆด้วยนะคะ ในเรื่องของมาตรฐานด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมมี certificate ต่างๆ รับรองนะคะของตลาด อี ยู ค่ะนะคะ และที่สำคัญตอนนี้เราก็ได้มีการเตรียมในเรื่องของการคัดเลือกแบรนด์สินค้าที่ได้คุณภาพและก็ได้มาตรฐานที่สำคัญจะต้องเป็นแบรนด์ต้นแบบนะคะ ที่พร้อมที่จะส่งต่อให้รุ่นน้องนะคะ แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมจริงๆ พร้อมที่จะช่วยเหลือรุ่นต่อๆไปนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน และช่วยเรานะคะ ในการให้ความรู้กับชาวบ้าน ให้ความรู้กับรุ่นหลังนะคะ ที่เขาอยากจะพัฒนา Product หรือว่าสินค้า หรือว่า เอส เอ็ม อี Size S เนี่ยนะคะ อยากจะพัฒนา Product ของตัวเองที่มีแต่ อย.เนี่ย อยากจะพัฒนาให้มันมีมาตรฐานในการส่งออก เราก็พร้อมที่จะส่งต่อ แล้วก็อยากจะสนับสนุนนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แต่มีเพียงแค่อย.ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ เดี๋ยวบอสหนิงจะให้ทีมงานรวบรวมรายชื่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ความรู้เพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการสนับสนุนทุนนะคะสำหรับใครที่มีมาตรฐานเพียงแค่อย.ที่อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ตลาดลาวของเราเนี่ยสินค้าบางตัวบางประเภทมีแค่อย.ก็สามารถที่จะส่งออกได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวบอสหนิงก็จะมีคลังสินค้าที่ตลาดลาวเอาไว้รองรับกลุ่มคนที่มีมาตรฐานเพียงแค่อย.เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เพื่อที่คุณน่ะจะสามารถขยับนะคะในเรื่องของมาตรฐานเพื่อที่จะเตรียมส่งออกไปตลาดอังกฤษอเมริกาหรือว่าตลาด อี ยู กับเรานะคะในอนาคตข้างหน้าส่วนขั้นตอนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราคุยกันหลังบ้านนะคะเพราะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่บอสสิงห์ได้ไปทำงานเมื่อสองสัปดาห์มานี้นะคะที่แบบเงียบๆไปนะคะได้ลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเผื่อว่าทุกๆคนที่ฟังคลิปของบอสหนิงอยู่นี้จะเป็นกระบอกเสียงในการสะกิดนะคะ คนที่เขามีแบรนด์สินค้าอยู่แล้วเผื่อเขาสนใจว่าแปลงเกษตรนะคะที่ทำเกี่ยวกับเกษตรออร์แกนิกอยู่แล้วถ้าเรารู้จักก็สามารถที่จะสะกิดเขาได้นะคะเผื่อเขาอยากจะร่วมในการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของรายได้ตรงนี้แล้วก็นำรายได้นะคะเข้าไปสู่ชุมชนก็ยังดีนะคะเนาะก็ฝากทุกๆคนเป็นกระบอกเสียงนะคะให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะบอสหนิงก็จะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะไม่ไม่ใช่สิ่งที่วิเศษอะไรนะคะอย่างที่บอสหนิงได้เกริ่นเกริ่นไปในช่วงแรกก็คือคุณจะเป็นได้เท่าที่คุณคิดนะคะกฎแรงดึงดูดที่บอสหนิงจะมอบให้ในวันนี้คุณสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณหรือการทำธุรกิจได้อย่างแน่นอนค่ะอารมณ์ดีดึงดูดความสุข ใจเย็นดึงดูดความราบรื่น รักตัวเองดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีคิดบวกดึงดูดโอกาสให้อภัยดึงดูดความสงบ ความเมตตาดึงดูดความกรุณาความซื่อสัตย์ดึงดูดความไว้วางใจความขยันดึงดูดผลลัพธ์ความอดทนดึงดูดความก้าวหน้าความตั้งใจดึงดูดความสำเร็จเห็นหรือยังคะว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อะไรเลยคุณสามารถทำได้เหมือนอย่างที่คนอื่นๆเขาใช้กฎแรงดึงดูดกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอสหนิงอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้กับทุกๆคนนะคะคุณจะเป็นได้เท่าที่คุณคิดนะคะสำหรับคลิปนี้บอสหนิงขอฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวไงบอสหนิงจะไป support ทุกๆคนเช่นเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะ